สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราจะต้องมาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับ ทีนี้ วันนี้นะครับเรื่องที่ครูจะมาสอนนะครับก็คือเป็นในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับหยิบใบงานที่ 3 ขึ้นมานะครับ ใบงานที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลย เรื่องนี้นะครับครูจะสอนในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับแต่ก่อนที่จะไปเรียนกันนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ที่แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตกันก่อนเลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นในรูปของ เป็นตัว x นะครับ เห็นไหมเป็นตัว x แล้วก็มีขีดข้างบนนะครับอันนี้นะครับเขาจะเรียกมันว่า x bar x bar นะครับx bar นะครับเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรก็คือเป็นสัญลักษณ์แทน ค่าเฉลี่ย เลขคณิตนะครับ ให้นักเรียนจดตามเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอะไรของ กลุ่มตัวอย่างนั่นเอง กลุ่มตัวอย่างนะครับอันนี้คืออันแรกนะครับส่วนสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เป็นเหมือนตัว n กับหัวนะครับแล้วก็มีหางหน่อยๆนะครับ อันนี้นะครับเขาจะ เรียกมันว่ามิว มออีวอมิวนะครับเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรเหมือนกันก็คือ แทนค่า เฉลี่ยเลขคณิตเหมือนกันนั่นเอง แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ต่างก็คือของอะไรของประชากร นะครับ ทีนี้ประชากรคืออะไร ประชากรก็คือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่น นักเรียน ชั้นม.6 นะครับของโรงเรียนโคกเจริญวิทยานะครับ นักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนโคกเจริญวิทยานะครับมีกี่ห้องเอ่ย มี2ห้องนะครับก็คือมีม.6/1 กับม.6/2 นะครับ อันนี้คือประชากร ส่วนคำว่ากลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างก็คือเป็นส่วนหนึ่งของประชากรก็คือสุ่มมา1อันอะ จากประชากรนะครับ อย่างประชากรนักเรียนชั้นม.6 นะครับมี2ห้องม.6/1 กับม.6/2 ใช่ไหมครับกลุ่มตัวอย่างก็คือเลือกมาอันนึงนะครับก็คือ ครูเลือกขอเลือกเป็นม.6/1 นะครับ กลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นม.6/1 นั่นเอง นะครับ สรุปง่ายๆคือกลุ่มตัวอย่างจะเป็นส่วนหนึ่งของประชากรนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่เราจะใช้การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับของที่มันไม่ได้แจกแจงความถี่ นะครับจะมีอยู่2สูตรนะครับ จริงๆแล้ว x bar กับ mu เนี่ย สูตรเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการจำก็คือจำแบบเดียวไปเลยนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ อันนี้นะครับx bar เท่ากับ sigma xi ส่วนด้วย n นะครับโดยที่ xi เนี่ยมันคือ x 1บวก x 2บวก x 3บวกไปเรื่อยถึงบวก xn นะครับอันนี้ก็คือเอาข้อมูลในชุดนั้นมาบวกกันนะครับส่วน n ในที่นี้คืออะไร n เล็กไม่ว่าจะเป็น n เล็กหรือ n ใหญ่นะครับ มันก็คือจำนวน ข้อมูล จำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง มีกี่ตัว n ตัวนะครับผม ทีนี้ข้อสอบมักจะถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมาะที่จะนำมาเป็นค่ากลางของข้อมูลเมื่อไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์มักจะถามเลยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต นำมาใช้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็คือเมื่อ ข้อมูล นั้นๆ ข้อมูลนั้นๆไม่มี ค่า ใด ค่าหนึ่ง ข้อมูลนั้นๆไม่มีค่าใดค่าหนึ่ง หรือ หลายๆค่า ซึ่ง สูง หรือ ต่ำ กว่า ค่า อื่นๆโอเค ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมาะมาใช้เมื่อไหร่ก็คือเหมาะเมื่อข้อมูลนั้นๆไม่มีค่าใดค่าหนึ่งหรือหลายๆค่าซึ่งสูงหรือต่ำกว่าค่าอื่นๆอาจจะอธิบายง่ายๆก็คือข้อมูล ทั้งหมดอะ ข้อมูลทั้งหมดมันมีค่า ใกล้เคียงกันนั่นเอง ข้อมูลทั้งหมดนะครับมันจะมีค่าที่มันใกล้เคียงกันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนมาดูที่ แบบฝึกหัดที่1ตัวอย่างแรกนะครับลองคิดลองทำข้อแรก เขาให้มาตัวแรกคือ12ตัวต่อไปก็คือ15ตัวต่อไปเป็น16ตัวต่อไปก็เป็น16แล้วก็10 14 13 12 10 17 15 12 18 13 14 12 14 16 15และ15นั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมว่า ไอ้ ชุดข้อมูลอันเนี้ยมันมีตัวเลขที่มันใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับก็คืออยู่ในระหว่าง หลัก10นั่นเอง นะครับ ซึ่งเราจะใช้วิธีการหาก็คือใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง นะครับเพราะข้อมูลแต่ละตัวมันใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ ทีนี้หาอย่างไร เราก็มาดูสูตรนะครับสูตรเราก็คือเป็น x bar จะใช้ x bar หรือ mu ก็ได้นะครูไม่ได้ฟิกมันเพราะว่า วิธีการทำเหมือนกันสูตรวิธีการทำวิธีการหามันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ให้รู้ไว้ว่า x bar กับ mu เนี่ยก็คือเป็นการหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับx bar นะครับเท่ากับ sigma xi ส่วนด้วย n นะครับ sigma xi คืออะไร sigma xi ก็คือเอาข้อมูล ทั้งหมดเนี้ยเนี่ยข้อมูลเนี่ยปุ๊บแต่ละตัวเนี่ย มาบวกกัน และหารด้วย n จำนวน n คือจำนวนนะครับ เราก็เริ่มเลย ก็มี12บวก15บวก16บวก16บวก10บวก14บวก13บวก12บวก10บวก17บวก15บวก12บวก18บวก13บวก14บวก12บวก14บวก16บวก15บวก15โอเค ทีนี้ส่วน ปึ๊บ โอเคส่วน n คืออะไร n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ข้อที่1มีกี่ตัว เราก็ต้องนั่งนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ตัว นะครับn ของเราก็ได้แล้วก็คือ20นั่นเอง โอเค ทีนี้คิดเลขออกมาข้างบนได้เท่าไหร่เอ่ย คิดเลขออกมานะครับ ข้างบนนะครับเดี๋ยวครูคิดให้เลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา คำตอบนะครับก็คือข้างบนจะได้279ส่วนข้างล่างก็คือ20นะครับ ทีนี้แปลงตัวเลขให้มันเป็นทศนิยม ทศนิยมครูขอเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ 13.95 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับข้อแรก สำคัญเลยคือต้องจำวิธีการหาค่าเฉลี่ยให้ได้ นะครับ โอเคเนาะ ข้อ2นะครับครูให้เป็น ข้อมูลน้ำหนักของนักเรียนชั้นม.6 มานะครับ โจทย์ถามหาอะไรโจทย์ให้หา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับโจทย์ให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต วิธีการทำเหมือนข้อแรกเลยนะครับเดี๋ยวข้อนี้ครูจะให้นักเรียนไปลองฝึกทำกันนะครับ โอเค สูตรก็คือเหมือนเดิมนะครับหา x bar เหมือนเดิมเท่ากับซิกมา xi ส่วน n นะครับ และนักเรียนก็ไปทำต่อนะครับก็คือเอาข้อมูลที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันและหารด้วย n ของ มากับครับn ตรงนี้ต้องเป็นตัวเล็กนะครับถ้าเราใช้ x bar n ต้องเป็นตัวเล็ก โอเคนะครับทีนี้ให้นักเรียนไปหามานะครับ n มีกี่จำนวนนะครับไปนับมาว่ามันมีกี่จำนวนเนาะ โอเค ทีนี้ต่อมา ใบงานที่4นะครับ ใบงานที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนัก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับมันจะใช้ตอนไหน มันจะใช้ก็ตอนที่ ข้อมูล แต่ละ ค่า มีความ สำคัญ ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับยกตัวอย่างเช่นการ การคิด เกรด เฉลี่ย การคิดเกรดเฉลี่ย เมื่อ แต่ละ วิชา มี จำนวน หน่วย กิต ไม่ เท่า กันนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อข้อมูลแต่ละค่าเนี่ยมันมีความสำคัญไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นการคิดเกรดเฉลี่ย เมื่อแต่ละวิชาเนี่ยมันมีจำนวนหน่วยกิตที่มันไม่เท่ากันนะครับทีนี้มาดูสูตรเลยสูตรก็คือ ข้อนี้ใช้เป็นตัวมิวนะครับมิวเข้ากับซิกมา w x ส่วนด้วยซิกมา w ข้อนี้ให้เรียนจดไว้ข้างๆนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้ wi เนี่ยมัน แทนหน่วยกิต นะครับส่วน xi เนี่ยมันแทนเกรดนะครับผม จดไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่สับสน โอเคโน้ตไปข้างๆนิดนึง W แทนหน่วยกิต X แทนเกรดนะครับ โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่าง นะครับข้อแรกนะครับเขาบอกว่า นางสาวทำดีเนี่ยเรียนวิชาภาษาไทยคณิต สังคมและภาษาอังกฤษ มีอยู่ทั้งหมดกี่วิชาครับ4วิชา นะครับวิชาแรกคือ วิชาแรกก็คือเป็นภาษาไทย ภาษาไทยขอใช้เป็นสีเหลืองภาษาไทยสีเหลืองนะครับวิชาต่อไปคณิตศาสตร์เป็นสีเขียว สังคมขอเป็นสี สีชมพูนะครับแล้วก็ นี่เอาเป็นสีอะไรดี สีฟ้าละกันภาษาอังกฤษสีฟ้านะครับ โอเค นี่เราได้4วิชาแล้วนะครับ และเขาบอกว่าไอ้ภาษาไทยเนี่ยมันมีหน่วยกิตเป็น2นะครับแล้วก็คณิตเป็น3แล้วก็ 2.5 และ 2.5 หน่วยกิตตามลำดับเราก็ลงสีเลยภาษาไทยมีหน่วยกิตเป็น2นะครับ แล้วถ้าอ่านต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะบอกเกรดอีกเกรดก็เรียงตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นเกรดภาษาไทยก็คือ4โอเคเนาะต่อไปคณิตศาสตร์เนี่ยมีหน่วยกิตเป็น3แล้วก็ได้เกรดเป็น3นะครับค่อยสังเกตนะ ต่อมา ภาษา สังคมนะครับหน่วยกิตเป็น 2.5 แล้วก็ได้เกรดเป็น 2 สุดท้ายนะครับภาษาอังกฤษ มีหน่วยกิตเป็น 2.5 แล้วก็ได้เกรดเป็น 4โอเค แยกสีตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาแทนสูตรดูดิ สูตรของเราว่าอะไรถ้าจะหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนักนะครับมิวเท่ากับ ซิกมา wi xi ส่วนด้วย w ซิกมา wi โอเคเนาะ เท่ากับนะครับอันดับแรกให้คิดที่วิชาแรกก่อน วิชาแรกนะครับก็คือเป็นภาษาไทยให้เอา w ไปคูณกับ x w คือหน่วยกิต หน่วยกิตของภาษาไทยได้2นะครับไปคูณกับ xi xi ได้4นะครับ xi คือเกรดนะครับได้วิชาแรกแล้วภาษาไทย วิชาต่อไปคณิตศาสตร์ ก็บวก คณิตศาสตร์ w เอาเกรดเอาหน่วยกิตมาก่อน3คูณ เกรดก็เป็น3นะครับ ได้คณิตศาสตร์แล้ว ต่อไปสังคมก็บวกด้วย เอาหน่วยกิตขึ้นก่อนหน่วยกิตคือ 2.5 ไปคูณกับเกรด เกรดของสังคมได้2นะครับก็คือคูณ2ต่อไปวิชาสุดท้ายภาษาอังกฤษนะครับมี4วิชา ก็เอาหน่วยกิตขึ้นก่อนนะครับ 2.5 ขึ้นก่อน แล้วไปคูณกับเกรดเกรดภาษาอังกฤษได้4ก็คูณ4แบบนี้ เสร็จแล้วส่วนยาวเลยครับ ปึ๊บ ส่วนยาวข้างล่าง ซิกมา wi ซิกมา wi คืออะไร w คือหน่วยกิต ให้เอาหน่วยกิตของแต่ละวิชามาบวกกัน วิชาแรกไทยได้2บวก คณิตศาสตร์มี3สังคมก็มี 2.5 ก็บวก 2.5 ภาษาอังกฤษสุดท้ายก็ 2.5 ก็บวก 2.5 แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วคิดตัวเลขนะครับ ข้างบนนะครับจะบวกกันได้32ส่วนข้างล่างบวกกันแล้วได้10นะครับ แปลงเป็นทศนิยมนะครับ32ส่วน10ได้ 3.2 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ อันนี้ครูคิดให้เลยนะไวๆนะ โอเคทีนี้ครูแสดงวิธีการทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวข้อที่2ให้นักเรียนลองลงมือทำนะครับ โจทย์บอกว่า นายตั้งใจเนี่ยเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขาลงทะเบียนเรียนและมีผลการเรียนดังตารางนะครับ โจทย์ให้หน่วยกิตมาให้เกรดมา โจทย์ต้องการหาเกรดเฉลี่ยว่าได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการทำคือเหมือนข้อแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเขียนให้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือมิวเท่ากับ ซิกมา wi xi นะครับ ส่วนด้วยซิกมา wi นะครับ ที่เหลือนักเรียนลองไปลงมือทำต่อ นะครับ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ EP แรกขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ